สักการะสถานแห่งโทสะที่ดินของตระกูลยามาโอกะครับผม กับ Killer the Nurse สายออร่า ที่แบบว่าเปิดตู้ออร่าได้เลย นี่ไง perk มีให้ใช้แล้วก็ใช้ไปเลยครับผม เฮ้ย มืด มืดเลย มืดแปดด้านเลยเราอะ ย่อย่อก็ไปก่อนหนึ่งที ย่อย่อก็ไปก่อนสองทีครับผม ดูคนย่อหน่อย มาถึงย่อใส่เราก่อน ย่อใส่เราตึงเกิน แขวนเสาขาวครับผม แขวนก่อนได้เปรียบ หรือเปล่าวะ ตัวออร่าอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เมื่อกี้มันผมได้ยินเสียงใครร้องเลย ทำไมตู้ออร่าเราไม่เห็นเจอใครเลยวะ แถวนี้มีรอยเท้าครับ เครื่องจะเสร็จเอา หนึ่งทีไปก่อนเลย วิ่งแบบทะลุทะลวง โอเคครับผมโดนอยู่ แขวนใต้ดินเนาะ อันนี้บิงมั่วนะ บิงมั่วนะ แต่ว่าโดน แขวนก่อนจ้า อ่าอ่าอ่า เราต้องเสร็จภายในเกมเดียวด้วยดิประเด็นน่ะ เออ มันเริ่มนับใหม่แล้วอ่ะ ผมต้องแขวนแบบห้องวีรัวๆ ตี พังเครื่องไปครับ เฮ้ย ทำไมเขาดิ้นนะ เขาดิ้นทำไมอ่ะ ตัวออร่าก่อน ฝั่งนู้นคนหนึ่ง รอยเท้าอยู่นี่คนหนึ่ง เฮ้ย เขาปล่อยตายเลย โอ้โห โดนเฉยเลยว่ะ โดนได้ไงวะน่า ไกลจัด อุ้ย อุ้ย ลุงปั่นอีกนานปะลุง ปั่นอีกนานไหมลุง ปั่นเพลินเกินว่ะคนเนี้ย เพลินเกินไม่ไหว แขวนครับผม ถอดใจกันหมดแล้วมั้ง อันแน่มีปลาลูกบอลใส่เราด้วย แม่ระเบิดแฟด มีประทงประทัดประทุ ดึงหลังมาเลยครับผมบิงมาดึงหลังวะ เอาเรื่องกระเบื้องแตกเอาแล้วปล่อยเลย ไปกันหมดละไปกันอย่างไวละ สงสัยเขารู้ว่าผมอยากเปลี่ยนเกมว่ะเขาบอกว่าเออไปก็ได้ไปก็ได้จะได้เล่นเกมใหม่เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็ main Nurse ซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับผม ได้คนนึงเขาก็เนียนเลย คนนึงเขาก็เนียนยังเหลือสี่เครื่องอยู่เลย ตู้ออร่าดูดิ ปล่อยกันหมดแล้วครับผม แต่ผมได้ยินเสียงอีกาอยู่นู่นนะ ผมได้ยินเสียงอีกาอยู่นะ ตอนแรกอะ พังเครื่องไปครับ เขาปล่อยตายหมดแล้วอะ เขาอยู่ใต้ดินครับผมเจอละ เขาอยู่ใต้ดินนี่แหละ แต่ทีนี้เขาเขาอยู่ตู้ไหนก่อน อยู่ตู้นี้ยังไงแล้ว ได้เวลาบีบคอในชั้นใต้ดินนี่แหละ บีบคอเลย คือแบบเล่นด้วยความหวาดกลัวไง พลิกตัวมาครับผม บีบบีบ นวดนวด เราเป็นหมอนวดมาก่อนก็รู้อยู่ว่าเธอปวดเราก็จะช่วยเออ
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย